สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ ผมก็เดินทางกลับบ้านนะครับ เอฟ ซี เนาะ มืดแล้วค่ำแล้ว ค่ำแล้วครับ เอฟ ซี ก็ เดินทางกลับบ้าน ตอนนี้ก็ใกล้จะถึง ทางขึ้นมานะครับ เอฟ ซี ก็มา ดูนะครับ เดินตามทางนะครับ เอฟ ซี ไป เดินตามทางกลับบ้านนะครับ เอฟ ซี ก็ ค่ำแล้วเนาะ ห้าโมงหกโมงแล้ว แต่ ยังไม่มืดเท่าไหร่นะครับ เอฟ ซี ขึ้น ขึ้นไปหาอยู่หากินเนาะ ก็ลงแล้วครับ เอฟ ซี กลับแล้ว มา ทางกลับบ้านนะครับ เอฟ ซี ถึงจะมืดจะค่ำเนาะ ก็มีแบตเตอรี่อยู่ นี่ครับยังไม่ค่ำนะครับยังไม่มืดเท่าไหร่นะ ก็เดิน ลงไป ไม่ถึง สิบนาทีเนาะ ก็ถึง สวนยางพาราเขา เอฟ ซี ก็ เป็นโคก โคกเห็ดเพาะเห็ดละโงก แต่มันไม่ออกนะครับ เอฟ ซี เห็ดเพาะก็ บอกว่า ช่วง ช่วงหนึ่งแดดมากนะครับ เอฟ ซี แดดร้อนเกิน ดินก็แห้งเนาะ เลย ไม่มี ไม่มี ความชื้น หรือว่าเปียกนะครับ เอฟ ซี ฝนไม่ตกเนาะ มันดินแห้งเกินเนาะ ก็ เห็ด เพาะเลยไม่ออกนะครับ เอฟ ซี รอดูอีกสัก สองสามวันเนาะ ถ้ามันจะออกก็ เพราะว่าฝนตกเยอะแล้ว ฝนตกแรงแล้วครับ เอฟ ซี ทางเดินนะครับ เอฟ ซี เดินขึ้นเดินลง ทางเดิน เดินขึ้นเดินลงประจำนะครับทางเส้นนี้ ไป ถึงที่ไหนก็มาลงตรงนี้นะครับ เอฟ ซี เพราะว่า มันใกล้ มันเดินง่ายเนาะ ก็หาผักหวานเลาะ ก็เดินมาลงตรงนี้ ขึ้นไปใต้อึ่ง ก็เดินมาครับ เอฟ ซี ถ้าขึ้นไปหาใต้อึ่งเนี่ย ก็ขึ้นทางนี้ครับ เอฟ ซี ลงทางนี้ตลอดนะครับ เอฟ ซี ผมก็ มันจะเดินยากนิดนึงนะครับ เอฟ ซี เพราะว่าอะไร มันเป็นก้อนหิน กลัวลื่นนะครับ ถ้าคนไม่เคยเดินเนี่ย ลื่นแน่นอนครับ ถ้าผมนี่ผมขนาดผมยังลื่นเลย ถ้าจะขึ้นเขานะครับ เอฟ ซี ขอแนะนำให้ใช้รองเท้าผ้าใบเนาะ ถ้าใส่ รองเท้า อะไรก็ได้ ขอเป็นผ้าใบนะครับ ถ้าผ้าผ้าใบไม่ใส่ผ้าใบนี่กลัวนะครับ อันตราย หรือว่า ใส่รองเท้าบูทนะครับ กลัวงู กลัวงู ครับก็ หมาเห่าใครเนาะ หมาเห่าแม่น้องก้อยบ่ หารั้วเขามาหามาหาเห็ดเนาะ ครับก็ ไป กำลัง เดินทางลง ลงก็ไปตรงที่น้องหมาเห่าสงสัยเห่าคน เพราะว่า ถ้ามัน ถ้ามันเห่าคนนี่ผมจำได้นะครับ เอฟ ซี มันจะเห่าแบบนี้แหละ เงียบแล้วครับ เอฟ ซี เห่าคน อ่าครับ เดินทาง เนี่ยครับใกล้จะถึงแล้ว ก็ นี่ครับ ก็มา ชมกันต่อเนาะ ว่า ใกล้จะถึงแล้วครับพี่ซี ใกล้จะถึงทางลงแล้ว ใกล้จะถึงสวนยางเนาะไม่ใช่ทางลง ใกล้จะถึงสวนยางแล้วครับ อยู่ใกล้ๆนะครับพี่ซี ก็ โอ้ ยังไม่ค่ำเท่าไหร่นะครับพี่ซี เดิน ตาม ก้อนหินไง มือก็จะสั่นนะครับ เพราะว่า ก้อนหินมันไม่เรียบเนาะ ก็เดินยากนะครับพี่ซี กล้องก็จะสั่นด้วยนะครับ ถ้าเดิน ตามทางแบบนี้ครับพี่ซี ขนาด ผมกำไว้แรงอยู่นะครับพี่ซี กำขามัน ไม่ให้มันสั่นมันก็ยังสั่นเนาะ เดินยากเนาะ เอา นี่ครับ ลงมาถึงแล้วครับพี่ซี กบผักหวานเนาะ โอ้โอ้เยอะอยู่นะครับพี่ซี ผักหวานนะครับพี่ซี มันน่าค่อยมาเก็บเอาเนาะ อันนี้มันขับแล้วไม่เก็บแล้วครับพี่ซี กลับดีกว่า นี่ ครับ ผักหวาน นู่นครับ โอ้ ออกเยอะอยู่นะครับพี่ซี เดินผ่านขึ้นทุกวันไม่ได้มองดูนะครับ นี่ครับถึงสวนยางพาราแล้วนะครับพี่ซี ก็ เดินตามทางเนาะ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ